สวัสดีครับ FC อายุธครับผม วันนี้มาพร้อมกับรถดีๆ สภาพสวยๆ เครื่องเสียงแน่นๆ ตึ๊บๆ เจ้าของดูแลมาเป็นอย่างดีนะครับ แบรนด์จาก TOYOTA อึดถึกทนต้องยกให้เขาเลยนะครับผม ใครที่อยากได้รถเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับตัวเอง คันนี้จัดมาให้เลยนะครับ ในราคาเบาๆกับ TOYOTA Corolla ALTIS น้ำมันล้วนเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานนะครับ ไม่ติดแก๊สนะครับผม คันนี้มาพร้อมกับเครื่องเสียงชุดใหญ่นะครับ เจ้าของเก่าทำเครื่องเสียงมามากกว่า 30,000 บาทนะครับ สีสันโดยรวมยังสวยงามมีเพียงริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้น มีจอ Android มาให้ด้วยนะครับผม พร้อมขับพร้อมขี่พร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ สวยงามราคาเบาๆนะครับผม ถ้าพี่ท่านใดบอกว่ารถผมขายแพงนะครับ เรียนเชิญซื้อกับมิจฉาชีพได้เลยครับ มิจฉาชีพแค่ก๊อปรูปไป เอามาโพสต์ขายก็หลอกกินมัดจำพวกท่านได้แล้วนะครับ ถ้าไม่อยากเป็นเหยื่อควรจะดูที่สภาพไม่ใช่ดูที่ราคาเป็นหลักนะครับผม คันนี้นะครับออติสนะครับเกียร์ออโต้ภายในเป็นเบาะหนัง ขับขี่ดีเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างนิ่มเงียบนะครับแอร์เย็นฉ่ำ เดี๋ยวมาดูในส่วนภายในนะครับผม ภายในเป็นเบาะหนังหนังลูกค้าเก่าทำหนังมาได้ไม่นานสภาพหนังอยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่าแทบจะ100%เลยนะครับผมมีเพียง แค่คราบต่างๆตามการใช้งานบ้างทั่วไปเล็กน้อยเท่านั้น ไม่ขาดไม่ฉีกไม่แตกไม่หักเลยนะครับ สวยงามนะครับ power มีมาให้ด้วยนะครับผมนี่นะฮะจอเป็น Android นะครับผมจอเป็น Android พวงมาลัยมี Airbag มาให้ด้วย คันนี้ผมได้สภาพมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วไมล์นะครับวิ่งมาแค่120,000กว่ากิโลนะครับ ไม่การันตีว่าแท้หรือเปล่า แต่ดูจากภายในก็ดูว่ามันไม่น่าจะใช้เยอะนะครับรถมันไม่น่าจะ โทรมนะครับรถมันไม่โทรมนะครับ มันไม่น่าจะใช้เยอะ อาจจะสอดคล้องกับไมล์ไมล์วิ่งมาแค่100,000กว่ากิโลนะครับ อันนี้ไม่การันตีว่าไมล์แท้หรือเปล่า แต่ได้มาจากบ้านลูกค้าแบบนี้เลยนะฮะ ด้านหลังก็มีลำโพงชุดใหญ่มาให้อีกหนึ่งชุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในฝากระโปรงท้ายกันด้วยนะครับผม ฝากระโปรงท้ายนะครับผม นี่นะฮะลำโพงชุดใหญ่อีกหนึ่งชุด จะลั่นไปไหนนะครับผม อันนี้ไม่ใช่ถังแก๊สนะครับ เป็น power นะครับผม ดอกซับเบลเลอร์เบลเลอร์เลยครับ ลูกค้าทำมามากกว่า 30,000 บาทนะครับผม บอดี้สวยนะครับ ซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานนะครับ ซอกท้ายนี่สวยงามมากเลยนะครับผม นี่นะฮะ ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำเป็นจมน้ำแต่อย่างใดนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์และฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับผม นี่นะฮะห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดีนะครับผม แบตเป็นแบตลูกใหญ่ด้วยนะครับ เพราะว่าใช้เครื่องเสียงแบตลูกเบิ่มเลยนะครับ เครื่องเดินนิ่งเรียบไม่ไอไม่ควันเลยนะครับ สวยงามนะครับผม เดี๋ยวเราไป ทดลองขับกันนะครับ จอเป็น Android นะครับผมเนี่ยนะฮะ สวยงามนะครับ ใครที่อยากได้นะครับ ออติสนะครับ อึดถึกทน ประหยัดน้ำมันนะครับ อะไหล่ไม่แพงและก็ราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับผม นี่นะฮะจัดมาให้เป็นของขวัญปีใหม่ FC แล้วนะครับผมใครอยากได้นะครับรีบจับรีบจองนะครับผมปีใหม่ส่งทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับผมสามารถส่งได้ทุกวันนะครับ มัดจำได้มัดจำเลยนะครับ ถ้าท่านถูกใจนะครับผม อย่าดูที่ราคาเป็นหลักนะครับ ผมบอกแล้วว่าดูที่สภาพรถนะครับผม ตัวรถอยู่พุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับผม นี่นะฮะไม่สะดวกมาดูรถเรามีบริการส่งสไลด์ถึงหน้าบ้านนะครับผม ถ้าท่านถูกใจเรียกใช้บริการเรากันได้นะครับ กับ TOYOTA Corolla ALTIS คันนี้เป็นปี 2002 เกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานนะครับผม แอร์เย็นฉ่ำช่วงล่างนิ่มเงียบนะครับผม ขาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน รถยนต์สภาพดีๆ แบบนี้เครื่องเสียงทุ่มๆแบบนี้นะครับผมเอาไปทำเองเกินราคาแน่นอน ขายในราคาแค่หลักหมื่นบาทเท่านั้น หลักหมื่นบาทเท่านั้นนะครับ ถูกกับมอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับผม เป็นรถบ้านแท้ๆไม่ใช่แท็กซี่ปลดป้ายด้วยนะครับผม สวยงามนะครับผม หาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ กดหัวใจ กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง มีอะไรให้กดกดให้หมดนะครับผมนี่นะฮะ ฝากกันไว้ด้วยครับกับ TOYOTA Corolla ALTIS 1.6 นะครับ เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วน เครื่องเสียงแน่นๆแบบนี้ ขอบคุณครับ